안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-POP ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของลิซ่ากับความปังใน fashion week นะครับของ Louis Vuitton แล้วก็ของ Bvlgari นั่นเอง เริ่มที่เรื่อง Bvlgari กันก่อนเลยดีกว่าลิซ่ากับ Bvlgari ตอนนี้ IG ของแบรนด์ได้มีการอัปเดตออกมานะครับกับความสวยลิซ่าและคอลเลกชันของ Bvlgari B01 โดยได้เขียนแคปชั่นบอกไว้นะครับว่านี่คือไอคอนที่ล้ำสมัย Global Brand Ambassador Lisa แสดงออกถึงความมั่นใจในขณะที่เธอนั้นเปิดรับพลังอันน่าดึงดูดใจของ B01 ดึงแรงบันดาลใจจากลักษณะการทดลองของคอลเลกชันด้วยการออกแบบที่กล้าหาญในสี rose gold และเซรามิกสีดำ เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันของ B01 นะครับ ครั้งนี้มาแบบว่ามีความเท่ๆติดมาด้วยด้วยการตัด rose gold กับดำ และลิซ่าเนี่ยใส่ปุ๊บก็คือปังอีกแล้วนะครับ สวยมากๆเลย สวยทุกสี สวยทุกแบบจริงๆ ใครชอบแบบไหนก็เลือกกันได้นะครับ ว่าอยากซื้อแบบไหนของ B01 สีไหน rose gold หรือว่าสีดำแบบนี้ มากันต่อกับเรื่องของงานที่ Louis Vuitton กันบ้างดีกว่านะครับ คลิปเบื้องหลังของลิซ่าที่ลงไว้ใน LLOUD นะครับ ได้มีการถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเลย หนึ่งในนั้นตอนนี้นะครับ แม่จีนเนี่ยเขานำไปพูดกันต่อใน Weibo แล้วก็ทำยอดวิวเนี่ยทะลุ 1.2 ล้านไปเลย กับความเลิศของลิซ่าเบื้องหลังการทำงานกว่าที่จะได้มาเป็นลุคปังๆ ก่อนเข้าร่วมงาน Louis Vuitton Fashion Week และที่สำคัญเลยนะครับ แฟนจีนเขาก็อดเอ็นดูไม่ได้กับการที่ทำงานไปด้วยของลิซ่าแล้วก็หิวนะครับก็เลยต้องมีแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็เฟรนช์ฟรายมากินด้วยแต่พอได้กินปุ๊บลิซ่าก็แฮปปี้ทำงานต่อได้ทันที ความน่ารักนี้ตกแม่จีนจนยอดวิวถล่มทลายบน Weibo ความน่ารักน่าเอ็นดูของลิซ่าเนี่ยยังคงทับจิตทับใจของแม่จีนได้อยู่เสมอเลยนะครับทำอะไรก็เป็นประเด็นให้คนพูดถึง และสร้างจุดสนใจบน Weibo ได้ตลอดเวลา นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่านะครับที่เรานำมาแชร์ให้ทุกคนฟังในคลิปนี้ ใครคิดเห็นยังไงเม้นต์ขึ้นมากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ 안녕.